น้อยโชกุนมันอ่ะกึด
การจะบังคับให้คนทุกคนคิดเหมือนเหมือนกัน
อ่ะตึงกึดยึดอืม
ก็คงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้
อืม อ่ะติ้งติ้งติ้งกระดิ่งติ้งติ้ง
และเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่าความคิดเห็นที่แตกต่างกันในประเด็นที่ละเอียดอ่อน
ปั๊บ โอ้ยโอ้ย มา จะกัดไปถึงไหนจะกัดไปถึงไหน
อย่างกรณีการแก้ไขรัฐธรรมนูญและการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์
มือนี่กัดจังเลยนะชอบจังเลยกัดมือเนี่ย
นั้นย่อมก่อให้เกิดความหวาดระแวงต่อกันในหมู่ประชาชนที่เห็นต่าง
ไอ้ โอ้ช่วยด้วย
ซึ่งเป็นเรื่องที่คาดการณ์ได้อยู่แล้ว
ช่วยด้วยนี่นะ
ผมเชื่อว่าประชาชนคนไทยทุกๆคนต่างตระหนักดีอยู่แล้วครับว่า
ช่วยด้วยนี่นะ
โลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในทุกวันนี้
หมาน้อยโอ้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 
ทุกองค์กรทุกสิ่งอย่างจำเป็นต้องมีการปรับตัวบ้างไม่มากก็น้อย
อะตุ๊บ
และความพยายามที่จะตรึงทุกอย่างให้คงเดิม หยุดยั้งไม่ให้มีการปรับตัวใดๆเลย
สู้ สู้สู้สู้กันสู้กัน
นั้นจะไม่เป็นผลดีและอาจก่อผลเสีย
สู้กันอืมอืมอืม
ในระยะยาวด้วยซ้ำ
อืม
ผมคิดว่าจะอย่างไรก็ตาม
อืม สู้กัน
จุดยืนที่สังคมนี้ต้องมีร่วมกันก็คือ
เอ้ย มานี่
เราต้องอยู่ร่วมกันในประเทศนี้ต่อไป
สู้กันสู้กันสู้กันอืม โอ้ย โอ้ย สู้กันเหรอสู้กันเหรอโอ้ยแม่น้อยแม่น้อยสู้กันอง เอ๊บ ดูความดื้อของโชกุนเอ๊บ ดูความดื้อของโชกุนจะกัดให้ได้เลยโอ้ยช่วยด้วยอ่าช่วยด้วยโอ้ยอ่าช่วยด้วยนะเอ๊บ อืม เมื่อยละ ช่วยด้วยนี่นะช่วยด้วยนะ ช่วยด้วย ไปดูดิใครมาหน้าประตูไปดูดิใครมาหน้าประตู ไปดูดิใครมาหน้าประตูไปดูดิไปดูดิใครมาใครมาไปดูดิ ใครดูใครหน้าประตู ไม่มีไปดูดิใครมาหน้าประตู หืม มีใครปะมีใครมาปะ มีใครมาไหม ไม่มีมานี่มามานี่มา มานี่เรา มานี่ มา มานี่มา มานี่เร็ว